สี่ห้าเรื่องแล้ว
อืมงานแรกอ่ะรู้สึกไงว่าวันนี้เราได้เป็นนักแสดงท่านหนึ่งตามที่เราอยากเป็นแล้ว
บอกตามตรงเลยว่า เหนื่อยมากแต่ว่าชอบมากค่ะ
แป๊บนึงนะขอขอเวลานอกแป๊บนึงลิลลี่ไม่ต้องแหกปากนะลูก
โอเค
เพราะว่า
อ่ะต่อครับเป็นไงบ้างคะได้เป็นนักแสดงท่านหนึ่งแล้ว
บอกตามตรงเลยค่ะว่าเหนื่อยมากเลย แต่ก็สนุกมากชอบมากครับ
เออ มันได้ใช้ชีวิตกับการถ่ายหนังถ่ายละครมันมีความสุขแค่ไหน happy แค่ไหน
มีความสุขมากแต่สงสารร่างกายคิดไปคิดมาคิดถึงผัวเก่าแล้วล่ะค่ะ
เออมันมันเหนื่อยอย่างที่เขาบอกไหมว่าแบบไม่อยากให้เราเป็นไม่อยากให้แบบมาเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่อะไรนะพี่มดดำพูดว่ารู้ไหมว่าการเป็นนักแสดงเขาดิ้นรนหาผัวรวย
เออ
แต่ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วแหละ <laughs> ถ้ามีผัวรวย
ดีกว่า
เลี้ยงดูเหมือนเมื่อก่อนก็ก็มันก็คงไม่เหนื่อยขนาดนี้แต่ก็แต่หนูภูมิใจนะคะหนูคิดว่าหนูก้าว
เออ
ก้าวผ่านความกลัวแล้วมาถึงเป้าหมายของหนูสำเร็จแล้วหนูว่า หนูทำได้ดีแล้วตรงนี้เนี่ยแหละหนูยังพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าหนูอยากหาเงินด้วยตัวเอง การเป็นนักแสดงเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หนูรัก แต่ มันไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด เป้าหมายสูงสุดของหนูคือหนูจะต้องหาเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปเป็น เอ่อ นักธุรกิจมีแบรนด์เป็นของตัวเองให้ได้
อืม
ในวันหนึ่งนี่แหละคือสิ่งที่หนูอยากทำให้ ให้ครอบครัวได้เห็น
อืม
ค่ะ
ความตั้งใจคืออยากหาทุนเพื่อจะไปอ่าสร้างแบรนด์ตัวเอง
ทำธุรกิจ
ใช
คือ่เลยเลยใช้เส้นทางของการเป็นนักแสดงใช่ไหม
ทำธุรกิจ ใช่หนูก็เลยคิดว่ามันต้องมีชื่อเสียงก่อน มันต้องมีชื่อเสียงก่อน มันต้องเป็นนักแสดงก่อน มันถึงจะขายของได้ หนูคิดแบบนั้นแต่
แล้วยังไงอ่ะ
อดีตที่ผ่านมาโชคไม่ดีก็เจอแต่คนโกงไงคะแต่ตอนนี้ก็
เออ
เรามาถึงครึ่งทางแล้วแหละ
แต่ว่าแต่ว่ามันไปแล้ว
อีกครึ่งทาง ไม่นานเกินรอหรอก ถ้าเราคิดดีทำดีแต่เราก็ไปถึง
เหรอ
เหมือนวันนี้ไงคะ
อ๋อ
เออ
ก็ก็จะได้ที่
ได้ไปออกรายกงรายการต่างๆที่แบบช่วงที่ช่วงที่ผ่านมามันจริงๆมันเอามาต่อยอดในในส่วนที่เราอยากทำธุรกิจได้
เข้าไป Gossipstar จีโอ
หนูต่อยอด
รายการโซเชียลที่ไปที่ไปถ่ายมา
มันต่อทุกๆรายการมันต่อยอดได้ อย่างที่พี่ให้สัมภาษณ์หนูทุกๆคนต้องขอบคุณจริงๆมันต่อยอดชีวิตหนูได้มากๆแต่หนูไม่รู้จะเอาไปต่อยอดยังไง
เสียง
<laughs> ก็คิดอยากหาแบบหุ้นส่วนหรืออะไรอย่างนี้ในการทำธุรกิจไหมหรือแบบ
อันนี้มันไม่ขึ้นเหรอ เออแต่เวลาในนี้มัน
กลัวอีกกลัวโดน
ถ้ามีตังอ่ะ ทำเองดีกว่า แต่ถ้า เพราะว่าเราเป็นคนที่ ใจอ่อนกับคน
อืมอืม
ด้วย แล้วก็ถ้ามีตังก็อยากทำเอง อืม ถึงไปรายการ The Social Warrior เนี่ย ถามว่าต่อยอดได้ไหมต่อยอดได้
อืม
เพราะว่ามันสอนให้หนูเรียนรู้การขายของ
อืม
และหนูก็คิดมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นดาราอยู่แล้วว่า สเต็ปของหนูอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นยังไง
อืม
หนึ่ง หนูหา หนูคิดว่าหนูต้องเป็นดารา หนูถึงจะมีชื่อเสียง พอมีชื่อเสียงเสร็จแล้วเนี่ย ดาราเป็นสิ่งที่หนูรัก แต่มันคืองานอดิเรกนะ
อืม
อืม พอจบตรงนี้ไป หนูก็ต้องเป็นนักธุรกิจ
อืม
แล้วหนูก็จะเป็นนักธุรกิจเด็กที่สวยและรวยมาก หนูฝันอย่างนี้เอาไว้
อืม
อืม
ใกล้อย่างใกล้ประสบความสำเร็จไหม
ณ ตอนนี้เหรอคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างประสบการณ์ปีที่แล้วมันสอนให้เราเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้าง
เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใจ ใจเย็นขึ้น อย่าปากไว อย่าด่าคนไวเกิน เดี๋ยวจะโดนขึ้นศาลโดยไม่รู้ตัว อืม
มัน
อะไร
รีวิวรีวิวตัวเองหน่อยสิในปีที่แล้วกับชีวิตตัวเองที่ผ่านมา
อืม ถ้าให้รีวิวในปีที่แล้วแบบไม่ชมตัวเองเลยนะ มีทั้งด้านมืดและด้าน ขาวเนาะ นี่ว่าปีที่แล้วลิลลี่เก่งมาก ถ้าลิลลี่ไม่เก่งจะไม่มีพี่ๆ แล้วก็ไม่มีกล้องที่ลี่ต้องการมาสัมภาษณ์ลี่ตรงนี้ ลิลลี่มึงอะโคตรเยี่ยมเลย แล้ว กูรู้ว่ามึงทำได้ลิลลี่ มึงจะเป็นนักธุรกิจหญิงที่สวยและรวยมาก จากนี้อีกห้าปี กูเชื่อว่ามึงทำได้ เพราะมึงถูกโกงมา มึงยังมายืนตรงนี้ได้เลย อืม แล้ววันนี้มึงได้มีชื่อเสียงแล้ว อีกห้าปีมึงจะรวยร้อยล้าน ไม่ใช่ที่ผัวมึงให้มึง แต่ตัวมึงจะทำได้เอง ตบมือให้ลิลลี่ค่ะ
อะลิลลี่อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องคดีไปถึงไหนแล้วตกลง
ศาล ยกฟ้องแล้วล่าสุด
ก็ขอบคุณค่ะ
ที่เขาฟ้อง
อืม
ขอบคุณศาล ที่เคารพ ที่พิจารณาแล้วก็ตัดสิน ด้วยความเป็นธรรม ค่ะศาลก็สวยด้วย นอกเรื่องสวย สวยจริงๆเลี้ยงเด็กด้วย แล้วก็ ใจดีด้วย แล้วก็เมตตาด้วยความ ด้วยความเป็นธรรมก็ยกฟ้องลี่ ลี่ก็ดีใจมากๆเลย ที่ร้องไห้ต่อหน้าศาล ลี่ไม่ได้กลัวนะทุกคน ลี่ไม่ได้กลัวเลย แต่ลี่เจ็บใจ
ถามเลยถามเพิ่ม
เจ็บปวดหัวใจที่ คนที่เรารัก คนที่เรา เมตตา คนที่เราเคยดื่มด้วยกัน
อืม
กินเที่ยวด้วยกัน แม้ไม่รู้จักกันวันแรกยังให้เลย เพราะว่าเป็น เอฟ ซี รักรักมากไง
อืม
จนสุดท้ายวันหนึ่งเราก็ยกให้นะ
อืม
จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังยกให้ แต่ เมื่อวันนั้นที่เราเห็น
เขาฟ้อง
เห็นเขาฟ้องแล้วจากการปฏิบัติตนที่เขาคุยกับศาล เราก็รู้แล้วแหละว่าเขาไม่ได้มีความเมตตาเราเลย
อืม
ถ้าเขามีความเมตตาเราขอโทษจบเลย แล้วแสงสว่างจะยังอยู่กับพี่ปู แต่ถ้ายังอยู่ในอัตตาตัวตนอยู่อย่างนี้ หนูก็ปรึกษาทนายกุ้งว่าพี่กุ้งจะทำยังไงดี หนูเห็นความจริงแล้ว หนูอยากได้เงินคืนนะ หนูฟังจากหลายๆเสียง อืม แต่หนูไม่มีเงินฟ้องเขา พี่กุ้งบอกว่าเดี๋ยวพี่ช่วย มีเงินเมื่อไหร่ก็มาคืนพี่ก็ได้ หนูต้องขอบคุณทนายกุ้งมากๆ ที่สู้ แล้วก็แม่ตาหนูจนถึงทุกวันนี้ ก็คงจะต้องเอาเงินคืน อย่างน้อยได้เงิน หกแสนเจ็ดหมื่น บาท ถือว่าเยอะนะ ตอนนี้หนูเป็นนักแสดงเนี่ยยังไม่ได้ค่าตัว ยังไม่ได้เงินถึง หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะ
อืม
มันยากมากเลยนะ อย่างน้อย หกแสนเจ็ดหมื่น บาท เอาเงินไปซื้อข้าวให้หมูหมากาไก่ กินเขายังอิ่มท้องหนูยังได้บุญนะ
อ๋อ
ที่เหลือหนูยังเอาเงินมาซื้อข้าวกินหนูยังอิ่มแล้วก็ได้นอนหลับฝันดีด้วย
เออ
เออ
ยังไงก็คืออยากได้เงินแน่นอน
ตอนนี้อยากได้เงิน เงินกูเอาเงินกลับคืนมาเลย กูให้มึงมึงก็เอามึงเอามา
คือคือแสดงว่าตอนนี้เอ่อที่เราเคยให้เขายืมไปกี่แสนนะตอนนี้หกหก
ยอดทั้งหมด ประมาณ
หกแสนเจ็ดหมื่นบาท
หกอ่าคือตอนนี้เราไม่ยกให้แล้ว
ถ้าขอโทษด้วยความจริง
อ่า
แล้วหัวใจจิตผสมผสานกันเรายกให้
อืม
ถือว่าจบ
เออ
อ่า
แต่ถ้าไม่ขอโทษ แล้วก็ยังทำเหมือนเดิม ยังเป็นแบบนี้
อ่า
หนูจะเอาคืน
อ่าก็คือ
หนูจะเอาเงินคืน
อืม
ความเป็นไปได้มันสักกี่เปอร์เซ็นต์
เราได้มีการให้ทางทนายกุ้งดู
ในการที่จะได้เงินคืนอืม
เออ
หลักฐานหรือดูอะไรของเราอย่างเงี้ยว่า
เจรจาไปยังไงบ้าง
หนูมีหลักฐานครบทุกอย่าง
เออมันยังดำเนินคดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หนูมี หนูมีหลักฐานทุกอย่าง หนูไปฟ้อง เขาเรียกอะไรอะ แจ้งความมาไว้แล้ว
แจ้งความลงลงบันทึก
อ่าแจ้งความไว้แล้ว
เออ
แล้วก็มีหลักฐานทุกอย่าง แล้วก็มีสลิปอะไรทุกอย่าง อ่าฮะ
อืม
ทีนี้หนูก็คิดว่ามันต้องเอาเงินกลับคืนมาได้แหละ ต่อให้มันนานเป็นสิบสิบปี
อืม
หนูก็จะเอามา ได้กี่บาทหนูก็จะเอา
ความเจ็บใจมันเจ็บใจถึงขนาดขั้นไหนตอนนี้แบบส่วนตัว
ถามว่าโกรธไหมโกรธ เกลียดแค้นไม่เกลียดไม่แค้น ไม่เคยเกลียดและไม่เคยแค้น มีแต่ความเมตตาให้ แต่โกรธโกรธ แต่โกรธอ่ะขอโทษเดี๋ยวก็หาย อืม เพราะหนูโกรธง่ายหายเร็ว แค่นั้นเอง
ลิลลี่ไม่สงสารเขาหรอเขามีตั้งสิบเก้าคดีแล้วนะ
ถ้าถ้าเราฟ้องอีกก็แบบยี่สิบ
เออ
อืมแบบ
ก็
มีคำถามเลย
ทีมงานคนไหน
ก็อยู่ที่ตัวเขาไง
มีคำถามเลยเออ
เออ
อืมหนูด่าคนหนึ่งหนูก็โดนก็เป็นเพราะกรรมหนูไง
อืม
อืม
อืมเขาทำตัวเขาเองอืมหนู
ก็ให้เขาใช้
เราเรา
ก็
ใช้เอง
ถามว่าสงสารไหมทำอะไรได้อ่ะไม่ใช่พ่อแม่หนูอ่ะ
อืม
คือ
สงสารไปก็แค่นั้น
คือเราเราต้องการให้เขาขอโทษแบบไหนโทรมาขอโทษหรือแบบขอโทษผ่านเราผ่านโซเชียลอะไร
เขียนหนังสือหรือยังไง
เออ
อย่างเงี้ยแบบเราถึงจะแบบไม่ฟ้องเอาเงินหกแสนเจ็ดหมื่นคืน
หรือสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวขอโทษอัดคลิปจบไม่ต้องออกสื่อหรอก
อืม
อืม
อ๋อคือนัดนัดเจอเคลียร์ใจ
ถ้าถ้า
นัดเจอเคลียร์ใจ
กันอะไรอย่างงี้อืม
ถ้าถ้าอีโก้ยังเยอะอะนะ
อืม
เออ
ถ้าอีโก้ยังเยอะหนูให้แบบครึ่งๆเลยถ่ายคลิปกับหนูกินข้าวขอโทษพูดทุกอย่างจากหัวใจ
อืม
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 อืมไม่ต้องออกสื่อหรอก
อืม
แล้วก็ให้อภัยกันตรงนั้นให้มันจบอืมอย่างน้อยก็จบ
จบลบเหรอ
มีหนูคนนึงนะที่ไม่เกลียดพี่จริงๆต่อให้พี่จะเกลียดหนูเข้าไส้กระดูกดำหนูก็ไม่เกลียดพี่อืมแค่นั้นเลย
อืม
อีกเรื่องนึงขอถามอีกเรื่องหน่อยช่วงนี้มันใกล้ถึงแบบการเลือกตั้งเนาะในฐานะที่เราแบบเออมาทำงานที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากได้นายกแบบไหนไหมพี่ลิลลี่
อุ้ยหนูก็ไม่ใช่คนไทยเนาะแล้วหนูก็เลือกตั้งไม่ได้แต่ถ้าถามความคิดหนูที่หนูจินตนาการเอาไว้อืมตลอดพี่ชอบแกล้งหนูแต่ถ้าเกิดหนูจินตนาการจินตนาการเอาไว้หนูก็อยากได้นายกที่มีความเมตตาต่อชาวบ้านรากหญ้าก่อนเลย
เออ เออ อืม
อืมชาวบ้านรากหญ้าก่อนเลยจนถึงระดับกลางแล้วก็ระดับบนให้มันเท่าเทียมกัน
อืม
คืออยากให้เศรษฐกิจประเทศไทยมันเจริญรุ่งเรือง
อืม
เท่าที่หนูจำความได้ก็สิบกว่าปีจะเกือบยี่สิบปีแล้วประเทศไทยของเรามันยังยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่
อืม ไม่พัฒนา อืม
หนูอยากให้มีนายกที่สามารถเก่งมากๆและสามารถพัฒนา
อืม
บุคลากรนักเรียนจนถึงอะไรใดๆก็แล้วแต่เศรษฐกิจให้มันเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าอยากให้คนไทยมีกินมีใช้จริงๆ
อย่างปัญหาสแกมเมอร์อย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นปัญหาหนักอยู่อยากให้แก้ตรงนี้ด้วยไหม
โอ้ยถ้าเรื่องสแกมเมอร์เหรออันนี้พูดแบบอำมหิตโหดเหี้ยมเลยนะหนูอยากให้พวกเนี้ยถ้าจับได้อะคือแบบ ไม่ต้องให้โอกาสเลย
อืม
จับมันตัดแขนตัดขาสับสับสับให้ไก่กินเลยจริงๆ
อืม
อืม อันนี้หนูก็เคยโดนมาไงแขน
เออ
แขนมาก จริงๆ ทั้งเราทั้งโดนหลอกแอบรักด้วย ทั้งโดนหลอกจะมาซื้อพลอยด้วย หลอกแล้วหลอกซ้ำซาก อืม เพราะฉะนั้นก็ ก็อยากให้อยากให้กฎหมายของประเทศไทยแข็ง
ค่ะ
ทำนมเหมือน
แรงกว่านี้ อืม
อยากจะฝากถึงว่าที่นายกในอนาคตไหม
โอเค
อยากให้นายกในอนาคตไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ใดก็แล้วแต่ ขอให้ท่านเป็นนายกผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย แล้วขอให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง รู้เลยว่าคำว่านายกเหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยทั้งใจ แต่เมื่อท่านมีบุญบารมีและอำนาจในตัวท่าน และความท่านคือความหวังของประเทศนี้ แล้วเป็นความหวังของหนูด้วย
ตากดไปเลย
แล้วท่านคือหนึ่งเดียวที่จักรวาลสร้างให้ท่านเป็นนายก เพราะฉะนั้นขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหนื่อยและด้วยความรัก แล้วก็ขอให้ความรักที่ท่านดูแลช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่รากหญ้าจนถึงข้างบน ให้ท่านมีความให้อุดมสมบูรณ์และครอบครอบครัวท่านอุดมสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะโอเคอ่ะอินเสิร์ตนะคะสวยๆค่ะ
สวยยังไม่ได้แต่งหน้า